คือเขาจะห่างเหินหรือไม่ห่างเหิน เขาก็สนิทกันอยู่ดีเธอ เขาสนิทกันคืออย่างนี้ อิ่มน้ำเอิร์ธนี่เขาสนิทกันจะตาย อิ่มน้ำสนิทกันกว่าน้ำเบียร์อีก เขาไม่อยากให้คนจับจ้องเลยลูก เขาต้องวางตัว เขาเป็นนักการเมืองติละเนาะสัว เขาก็บ่ได้เป็นแม่ติละ แม่ได้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่เป็นอัน เขาเป็นคนดัง เขาเป็นหมอดู เขาเป็นเซเลบแม่นบ่ แต่ว่าพี่อิ่มพี่น้ำลาวเป็นอัน ผู้ทรงเด้ ผู้ทรงเกียรติ ลาวเป็นอัน สส อีหยังเกินงามก็สิบ่ดีปานใดหั้นนะ ก็ต้องประมาณนึง ก็ต้องประมาณนึง เขาก็แบบว่า ไปกินข้าวด้วยกัน เจอกัน เขาอิ่มน้ำเอิร์ธนี่ แต่ว่าไปอิ่มน้ำเอิร์ธเบียร์ ทำเบิ่งโลด